Going A maybe. Nice one.
One. Take this! Go, go, go!
โอ้มึงรีบตันจังอะใครมันจะมาเพื่อน
มัน
เป็นนะ
มันมันระเบิดมาแล้วมันระเบิดมาแล้วโอ้หลังหลังโอ้
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูเดินผ่านไม่เฉยกูเองกูเองเอง
โอเค
โอเคโอเค
กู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 หลบกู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 นี่ไอ้เหี้ยกูหลบแล้วละกูหลบแล้วแหละกูยังเชี่ยกูเนี่ย
โอ้โหเกือบตาย
ต่อมองต่อมองต่อดูดูช็อตต่อดูช็อตต่อดูช็อตต่อ
สวยสวยสวยคุมแล้วคุมแล้วคุมแล้ว
ยืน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 บนกล่องนี้ดูดูตรงนี้ได้ปะ
เก็บ
หนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย Chamber หนึ่งร้อย Chamber
มีพิเศษอะโอเคเสร็จไปแล้ว
ไปแล้วไอ้ที่ไม่อยู่แล้ว
จะโดนขี้หมา
เข้า mid เหรอ
ฟ้าโอ้จุ้ง
ดูขึ้น
โอ้โหแฟดดีมากบอล
ไม่ตะกี้กูก็โดนเหี้ยไอ้เหี้ยแม่งเลน่ากับกูนี่แม่งใครวะ
heaven สองตัว
กูมีสองตัวใช่มี
สองตัวสองตัว
สองตัวเลยสองตัวเลยเฮ้ยสองตัวเลยจุ้งได้ฟรีจุ้งได้ฟรีเออจุ้งได้ฟรีไอ้เหี้ย
นะครับ
ไอ้ก็ตอนแรกก่อนหน้านี้มึงบอกแม่เป็นโควิดสักอย่างเหี้ย
ไม่นะนะเปิดแล้วกันทั่วหน้าก็ตอนนี้แหละ
แฟดได้ไหม
ใช่ยังไง
Spike planted.
โอ้โห
One enemy remaining.
ลิ้นใส่เฉย What the fuck
โง่จังวะไอ้พวกที่มันชอบยิงแช่พิษจังวะ
ไอ้ตาไม่มีตายแล้ว
เฉย
กลางกลาง
โอ้โหมากกว่าสามเนี่ยทุกคนทุกคน
เข้าไหนกันวะ
Spike down B.
โอ้โหเรา
อยู่กูอยู่กู
มากเลย
One enemy remaining.
ใน site ใน site ตัวท้าย B site
ตาย สวยดี
เอลมี
One enemy remaining.
ติดจัด
โอ้โห
มีตัวมีตัว
เฮ้ขอตัวหนึ่งนะจ๊ะ
มันกลับมันกลับ
สวยหลังมาจากไหนวะน่ะ
One enemy remaining. Spike down B.
มองบีละ
One enemy remaining.
สวยมันแข่งเคี้ยวะน่ะ
มันเนียนนะเนี่ยมันยังเนียนอยู่นะเนี่ย
สวย
มากล่องมากล่อง
ตรงขวาขวา
โอ้โหแฟดกูจุง
โทษที
Last player standing.
กูจุงอีกแล้ว
Remaining.
นี่คือเรียกชื่อคน
เลน่าเข้าไปละ
ได้แล้วนี่คนคนอ่ะวัดเห็นไหมเนี่ยวัดเลย
อ๋อลืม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 
One enemy remaining.
เลสเลสซาเสร็จแล้วโอ้โหมายิงของกูสองนัดเลยเขี่ยของไป
โอ้สวย
Planted.
ลบห้าสองลบห้าสองสกายลบห้าสอง
ตายแล้วตายแล้วโอ้ยเชี่ยเลสอยู่บนระวังหลังเลสเลสเฮเว่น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 
ไปเลยไปเลย
กูจะตายเพราะระเบิดเนี่ย
โอ้โหห้า
Thirty seconds left.
เฮลโหลเฮ้ยบอมอยู่กู
สไปอยู่นี่สไปสไปดอก
บอมอยู่กูบอมอยู่กูบอมอยู่กูไอ้เหี้ยบอมตกแล้วไอ้สัตว์ไอ้ตัวท้ายไอ้สัตว์
กูไม่หิวหรอกไอ้เหี้ย
เข้าเอไม่ได้ก็ชนะแล้ว
เองไม่ได้
Ten seconds left. One
สวย
ได้อยู่
You are divided.
กลับไปเล่นยานะ
One enemy remaining.
สวย
Attackers win.